เอาละทีนี้เรามาดูเรื่องนี้พี่กองเมื่อเช้าก็ร่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะคือพี่ปองก็ความที่ตื่นเต้นและความที่เรามีเพื่อนเยอะ
อืม
เดี๋ยวพี่ปองอ่านล่าสุดของบางจากให้ฟังก่อนนะอันนี้เราก็หาอ่านได้ในเว็บได้แต่อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้คือแบบ ฝ่ายข่าวของเราจากบางจากนะจ๊ะ ที่ส่งข่าวมาให้จากบางจากคือพี่น้องบางจากเนี่ยถ้าพี่น้องคิดว่าเราทนไม่ไหวแล้วพี่น้องบางจากต้องลุกขึ้นแต่งชุดดำนะจ๊ะ แต่งชุดดำคือ มีเมื่อวานนี้ที่เมื่อวานนี้ประชาชาติธุรกิจเนี่ยเขารายงาน ข่าวว่าบริษัท BCP เนี่ยชี้แจงตลาดหลักทรัพย์ ว่าเขาเป็นบริษัทที่ถูกพาดพิง BCP นะคะชี้แจงตลาดหลักทรัพย์ว่าเขาถูกพาดพิงว่าเป็นหนึ่งใน7บริษัทที่ถูกกลต.เนี่ยดำเนินการบางอย่างนะคะทีนี้มันก็มีข่าวว่าจะยึดหุ้นบางจาก 6,000 ล้านบาทเชื่อมโยงกับเส้นเงินของเบนสมิธซึ่งเบนสมิธเนี่ยก็อยู่ในเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์บางจากเนี่ยนะคะเขาก็ทำหนังสือ BCP นี่แหละทำหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะคะบอกว่าตามที่ปปง.เนี่ยได้แถลงความคืบหน้าว่ามาคดีเครือข่ายคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องความเสียหายทางการเงินจำนวนมากมีมาตรการจะยึดและอายัดทรัพย์ของผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องและในนั้นเนี่ยมันรวมหุ้นบางจากด้วย
อืม
มันรวมหุ้นบางจากส่วนหนึ่งได้นั้นบริษัทบางจากก็ยืนยันว่าการดำเนินการเป็นมาตรการทางราชการที่เกี่ยวกับผู้ถือหุ้น นะคะรายนั้นเท่านั้นก็คือเบนสมิธและเป็นกระบวนการนำกฎหมายที่แยกจากการดำเนินธุรกิจของการบริหารของบางจากซึ่งบางจากยัง ดำเนินการปกติและมีเสถียรภาพบริษัทยึดมั่นในหลักกำกับการดูแลที่ดีคือ Good Corporate Governance ตามความโปร่งใสนะครับกรรมการได้ตั้งชุดพิเศษขึ้นมาประเมินสถานการณ์ตอนนี้แล้วคือแจ้งตลาดหลักทรัพย์แล้วว่าเราแจ้งตลาดหลักทรัพย์เพื่อแจ้งประชาชนทั่วไปว่าเราดำเนินการปกติปปง.เนี่ยยึดเส้นเงินของคนที่ถือหุ้นเราเท่านั้นที่ซื้อหุ้นเราไปยึดอันนี้ไปเท่านั้นคืออย่างอื่นๆเราเนี่ยยังเป็นปกติหมดเลยคือเบนสมิธเนี่ยเบนสมิธกับภรรยาคือแคทริยาบีเวอร์สมิธเนี่ยนะคะก็เข้ามาค่อยๆขยับซื้อหุ้นบางจากซื้อหุ้นบางจากซื้อหุ้นบางจากโดยคนบางจากว่าโดยได้รับความช่วยเหลือจากคนข้างใน
อืม อืม อืม
รัฐบาลคนหนึ่ง
อืม
ช่วยเหลือให้เขาสามารถซื้อหุ้นได้แล้วก็จะไปครอบจะไปยึดหุ้นจากกองทุนประกันสังคมซึ่งเรื่องนี้คนในบางจากเนี่ยเขียนมาร้องเรียนพี่ก่อนหน้าที่กลุ่มนี้จะเข้าไปซื้อหุ้นบางจากได้
อืม
ทีนี้พอเขาก็ร้องเรียนว่าพี่ปองช่วยเราด้วยพวกนี้เป็นคนที่ไม่สะอาดเขาจะมาซื้อหุ้นบางจากโดยมีคนในรัฐบาลคนหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อว่าใครและอย่าถามว่าใคร ก็มีให้ความช่วยเหลือลับๆให้เขาซื้อหุ้นได้อย่างรวดเร็วและจำนวนมาก
อืม
โดยให้เมียคนไทยถือหุ้นไว้
อืม
เมียคนไทยเนี่ยมีบ้านพักอาศัยเนี่ยอยู่ที่ภูเก็ตที่กะตะภูเก็ตแล้วก็ออฟฟิศของเบนสมิธเนี่ยอยู่ที่ตึกเกสรพลาซ่ามี2ห้องและ2ชั้นห้องหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งอีกห้องหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งชั้น20ขึ้นไปนะฮะ2ห้องขออนุญาตไม่ระบุชั้นเนื่องจากว่าเดี๋ยวห้องอื่นๆจะมีปัญหาก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นโซนที่เขาให้เช่าห้องออฟฟิศ
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเบนสมิธเนี่ยไปมาไปมาระหว่างกรุงเทพกับที่ใดมากที่สุดพนมเปญมากที่สุดช่วงชีวิตเบนสมิธเนี่ยในช่วง5ปีหลังเนี่ยนะคะเบนสมิธจะอยู่พนมเปญกรุงเทพพนมเปญกรุงเทพและกรุงเทพก็อยู่กะตะภูเก็ต
อืม
เบนสมิธเนี่ยหนีมา5ประเทศ ถูกออกหมายจับมา5ประเทศเพราะว่าไปหลอกลวงเงินคนมาลงทุนทิป หรือสแกมเมอร์นั่นเอง
อ่า
เบนสมิธถูกออกหมายจับประเทศหนึ่งก็หนีไปประเทศหนึ่งออกหมายจับประเทศหนึ่งก็หนีไปประเทศคือในรอบ15ปีที่ผ่านมาเบนสมิธนั้นมีธุรกิจธุรกรรมที่สีเทา เป็นคนสีเทาเบนสมิธทำคนเดียวไม่ได้หรอกมันต้องมีคนช่วยก็กระจายกันไปจนสุดท้ายเบนสมิธเนี่ยก็มาเจอผู้หญิงไทยแล้วก็ตกแต่งงานกันแล้วก็เป็นมีพาสปอร์ตเป็นกัมพูชา และเบนสมิธก็เป็นใครเป็นที่ปรึกษาของ
ประธาน
สมเด็จฮุนเซน
ประธานวุฒิ
และฮุนเซนเนี่ยแกก็มีที่ปรึกษาอีกคนหนึ่งคือเฉินจื้อ
อืม
เฉินจื้อกับเบนสมิธคือจีนกับฝรั่งอ่ะนั่งคู่กันกับฮุนเซนทั้ง3คนไม่มีธุรกรรมที่สะอาดเลย
ฝรั่งเทาจีนเทา
ใช่ฝรั่งเทาจีนเทาเขมรเทาแล้วคิดดูแล้วกันว่าผู้บริหารประเทศเนี่ยมาทำธุรกิจสีเทากัมพูชาจึงเป็นประเทศสีเทา กัมพูชาเป็นประเทศสีเทาเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเพื่อนบ้านเป็นประเทศสีเทาสิ่งเดียวที่เราต้องจัดการคือจัดการธุรกรรมสีเทาคนของเราถ้าไปเป็นสีเทากับเขาด้วยต้องจัดการค่ะท่านนายกอนุทินถ้าท่านจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ท่านต้องจัดการข้าราชการสีเทาที่ช่วยพวกสีเทาพวกนี้ยึดเป็นยึดอายัดเป็นอายัดและไม่ต้องกลัวฮุนเซนเพราะฮุนเซนไม่ใช่พ่อเราและคนที่กลัวฮุนเซนมันติดคุกอยู่แล้วทุกวันนี้ทุกนี้ชอกช้ำและกำซวงเมื่อเช้านี้มีรายงานข่าวมาออกมาบอกใช่ว่า
อืม
ไอ้ที่เห็นเนี่ยผายผอมนะผอมจริงๆขาเล็กเรียวเลยที่ต้องอ่านหนังสือธรรมะเนี่ยคืออ่านก็อ่านไม่รู้เรื่องเข้าไปอาทิตย์แรกหนึ่งหงุดหงิดมาก
อืม
โมโหโกรธามากทีวีก็ไม่อยากดูโทรศัพท์ก็ไม่อยากถือแม่บ้านอุ่นอาหารให้กินก็ไม่อยากกิน เอะอะอาละวาดโน่นนั่นนี่โน่นใครๆก็เอาไม่อยู่2 อาทิตย์ผ่านไประบบจึงเข้ามาดำเนินการว่าเอ้ยต้องนิ่งๆนะไม่นั้นมันไม่นิ่งมันต้องย้ายนะ
อ่า
จนผ่านมา3 เดือนเนี่ยจึงนิ่งแล้วนิ่งแบบซึมเศร้า ตอนนี้หมอต้องให้กินยานอนหลับ
นิ่งนี่คือไม่ใช่เข้าใจสัจธรรมอะไรนะ
ซึมเศร้า
ซึมเศร้าอ๋อนึกว่าสำนึกไม่ใช่
ซึมเศร้า จึงเป็นที่มาที่ลูกสาวบอกว่าเราถอยถอยถอยก็คือตระกูลชินวัตรอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านั้นจะประกาศวางมือ
อืม อืม
เพราะจะเข้าเดือนที่4ถ้าอนุทินไปปิดไป31 มกราเท่ากับว่าเดือนที่ 5ถ้าเดือนที่5ทักษิณยังติดคุกอยู่เนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ออกมาเนี่ยจบ
อืม
อย่าลืมนะว่าไซโลของเพื่อไทยอยู่ที่ไหน
อืม
ไซโลของเพื่อไทยอยู่ตรงนี้ แล้วให้แม้แต่ลูกเจ๊ดอนเนี่ยมาเป็นหัวหน้าเป็นแคนดิเดตนายกก็ตามทีนักวิชาการคนหนึ่งซึ่งทำอะไรมามากมายก็ตามพอเดินขึ้นอยู่ในแวดวงการเมืองเสือสิงห์กระทิงและทั้งเส้น ใครจะอยู่ได้
อ่า
อยู่ไม่เป็นทำไม่ได้
ไอ้ที่ไป ห้อมล้อมหน้าล้อมหลังเวลาประชุมพรรคเวลาลงพื้นที่ก็แหมเขี้ยวนี่
นายคะนายขาอืม
นึกภาพตอนเลยนะผมเคยไปที่สภาสมัยเจ๊แดงยิ่งใหญ่นะ
อืม
โอ้โหเวลาไปนี่ พอๆกับนายกเลยนะพี่ปอง
ใช่
พวกสสไทยรักไทยเดินล้อมหน้าล้อมเรียกนาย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 กันเป็นแถวเลย
อืม อืมใช่ ใช่บางจากนะจ๊ะบางจากเราเอาใจช่วยทุกคนในบางจากนะจ๊ะอย่าปล่อยให้ใครมาฮุบบางจากคือแผนคือจะฮุบบางจากเพื่อให้บางจากไปรับสัมปทาน
อืม
พลังงาน
ที่ตกลงกันไว้
แล้วก็แบ่งพลังงานให้กับเขมรคือคนชั่วเท่านั้นแหละมาทำนี้
คือมันก็จะโยงกับเรื่องเกาะกูดไงเรื่อง MOU 44ทุกอย่างมันรองรับกันไม่หมดแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ใช่